เดี๋ยวเราลองไลฟ์แนวนอน ไม่ได้อีกแหละ ใครยังไม่นอนแวะเข้ามาทักทายก่อนนอนได้นะคะ ส่งกันเข้านอน ทักทาย พี่ๆเพื่อนเพื่อนคนไหนยังไม่นอน แวะมาคุยกันได้นะคะ ก่อนนอนก่อนนอน ว่าจะไลฟ์แนว ว่าจะไลฟ์แนวนอน โอ้ยเป็นแนวตั้งอยู่แหละ <laughs> โอ้ยเนาะว่าจะหัดไลฟ์แนวนอน เป็นแนวตั้งจนได้ โอ้โอ้ย ต้องขออภัยอย่างยิ่ง ใครยังไม่นอนได้เข้ามาทักทาย บ้านหลังน้อย มาพูดคุยกันก่อนนอนนะคะ ก็ในแต่ละวัน ก็มีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากมาย พี่ประสิทธิ์สวยครับ ขอบคุณนะคะพี่ แล้วก็แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก่อนนอนได้ น้องว่าจะหัดไลฟ์แนว น้องว่าจะหัดไลฟ์แนวไหน แนวนอน โอ้ยเป็นแนวตั้งอยู่แหละ <laughs> กุ้มใจกุ้มใจ ว่าจะหัดไลฟ์ว่าจะหัดไลฟ์ น้องว่าจะหัดไลฟ์แนวนอน เป็นแนวตั้งอยู่แล้ว